I was busy thinking about
สวัสดีครับ ผมนายกฤษฎา วงศ์กา ปวสหนึ่งแผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้ครับผมจะมานำเสนอ วงจรนับเลข Asynchronous counter mod หกนับศูนย์ถึงห้าครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ครับผมจะมานำเสนอวงจรนับเลข Synchronous counter ครับ mod หกนับศูนย์ถึงห้านะครับ แบบเข้าจังหวะครับ Synchronous นะครับ ก่อนนะครับวงจร Synchronous นะครับ ก็คือเป็นวงจรที่ต่อสัญญาณ clock หรือสัญญาณ pulse นะครับ เข้าไปที่ขา flip flop ทุกตัวครับ ทุกตัวให้ทำงานพร้อมกันนะครับ แต่ขึ้นแต่ควบคุมให้วงจรนับเลขนะครับ ขึ้นอยู่กับการออกแบบควบคุม Input ของ J กับ K นะครับ ของ flip flop แต่ละตัวนะครับ ดังนั้นครับวงจร Synchronous จึงสามารถออกแบบให้นับเลขขึ้นลงได้ตามผู้ออกแบบต้องการนะครับ หรือเราสามารถออกแบบได้เองนะครับนี่ครับเรามาดูการออกแบบวงจรนะครับ ออกแบบวงจรนะครับ โดยจะใช้สูตรเดิมนะครับในการออกแบบวงจรก็คือ n เท่ากับสองยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับ n ใหญ่ตรงนี้ครับก็คือค่าที่นับได้สูงสุดนะครับ ส่วน n n เล็กตัวนี้ก็คือจำนวน flip flop ที่เราใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ผมออกแบบนะครับ สอง ยกกำลังสามครับสามก็คือ flip flop สามตัวครับ สองยกกำลังสามก็เท่ากับแปดครับแปดลบหนึ่งก็เท่ากับเจ็ดครับ สามารถนับเลขได้สูงสุดคือเจ็ดครับ แต่วันนี้ครับเราจะออกแบบให้นับถึงห้านะครับ ไปดูกันเลยครับ ต่อมาครับเรามาดูตารางความจริงนะครับ mod หกครับ นับศูนย์ถึงห้าครับ มาดูว่ามันจะนับยังไงนะครับ pair state นะครับ ก็คือปัจจุบันครับอยู่จะอยู่นับอยู่ขนาดนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ next state ก็คือถัดไปนะครับ ถัดไปอ่านะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นับเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์อยู่ครับ ตรงนี้ต้องนับเป็นอ่าศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับ ตรงนี้นับศูนย์ ศูนย์ หนึ่งครับ ตรงนี้จะนับเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ครับ ต่อไปครับ ตรงนี้นับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ตรงนี้จะนับเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับ ตรงนี้นับศูนย์ หนึ่ง หนึ่งครับ ตรงนี้จะนับเป็นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับ ตรงนี้ครับนับเป็นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ครับ ตรงนี้นะครับ next state นะครับ จะนับเป็นหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ พอมาถึงตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับห้านะครับ เราจะออกแบบ mod หกก็คือนับศูนย์ถึงห้านะครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ เป็นการนับวนไปแบบนี้ครับ นะครับ เรามาดูตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ ก็จะเป็นเป็นการนับวนครับ ถึงห้าแล้วก็มาเริ่มศูนย์ใหม่ศูนย์ถึงห้ามาเริ่มศูนย์ใหม่ครับ แบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้จะให้เป็น x x x นะครับ ตรงนี้ นะครับ ต่อไปครับ พอเราได้ตรงนี้แล้วนะครับ ได้ตรงนี้แล้วว่ามันนับศูนย์ถึงห้านะครับ ตรงนี้ ต่อไปครับเราจะมา ดูตรงนี้ครับ ดูตรงนี้ แล้วใส่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ก่อนอื่นครับ เรามาดูตารางตรงนี้ครับ ตารางตัวนี้ condition ก็คือเป็นเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไข เงื่อนไขตรงนี้นะครับ ในตารางตรงนี้มีอะไรบ้างครับ Q pair นะครับ Q pair Q pair state แล้วก็ Q next state นะครับ Q next state input นะครับ input ออกมานะครับ input J K input ของ J K นะครับขออภัยครับ เป็น input ของ J K นะครับว่าเราจะใส่อะไรลงไปนะครับในนี้ นะครับ input ของ J K นะครับ กรณี x นะครับ กรณีของ x นะครับ x ตรงนี้ สามารถเป็นหนึ่ง และศูนย์นะครับ เป็นหนึ่งและศูนย์นะครับ x ตรงนี้นะครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ Q Q pair กับ Q next นะครับ เป็นศูนย์ ศูนย์นะครับ input ของ J K นะครับ เป็นศูนย์กับ x ครับ ในกรณีที่ เงื่อนไขนะครับ ในกรณีที่ x นะครับเป็นศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์ครับ จะเป็น no change นะครับ ศูนย์ ศูนย์ จะเป็น no change ครับ ถ้า x กรณีที่ x เป็นหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์ หนึ่งนะครับ เงื่อนไขจะเป็น reset นะครับ นะครับ reset อ่า reset นะครับ ตรงนี้ครับ ต่อไปครับ Q pair Q next ครับ Q pair เป็นศูนย์ Q next เป็นหนึ่งนะครับ input ของ J กับ K ครับ จะเป็นหนึ่งกับ x ครับ เหมือนเดิมครับ ในกรณีที่ x เป็นศูนย์นะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์นะครับ เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขสถานะก็จะเป็น set นะครับ สถานะจะเป็น set นะครับ ตรงนี้ครับ ในกรณีที่ x เป็นหนึ่งครับ จะเป็นหนึ่ง หนึ่งครับ หนึ่ง หนึ่งก็คือ toggle ครับ toggle นะครับ อ่า toggle ครับ ตรงนี้ ต่อไปครับ Q pair เป็นหนึ่ง Q next เป็นศูนย์นะครับ input ของ J กับ K นะครับ เป็น x กับหนึ่งนะครับ x กับหนึ่ง x นะครับ ในกรณีที่ x เป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ หนึ่งคืออะไรครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งก็คือ reset นะครับ ต่อไปครับ ถ้า x เป็นอ่าหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็นหนึ่ง หนึ่งครับ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือ toggle นะครับ toggle นะครับอ่าต่อไปครับ Q pair เป็นหนึ่ง Q next เป็นหนึ่งนะครับ input ของ J กับ K นะครับ จะเป็น x กับศูนย์นะครับ ถ้า x เป็นศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์ จะเป็น no change นะครับ หรือตัวย่อคือ N C นะครับ no change ถ้า x x เป็นหนึ่งนะครับ สถานะครับหรือเงื่อนไขครับ ตรงนี้จะเป็นเซตนะครับ เป็นหนึ่ง ศูนย์ จะเป็นเซตนะครับอ่าต่อไปครับเราก็จะมาดูตรงนี้เลยนะครับ เราจะเอาพวกสถานะตรงนี้ครับเติมเข้าไปนะครับของ input นะครับ input J K นะครับ J K เรามาดูอของ A นะครับของ A ก่อนครับ J A K A นะครับ ตัวแรกนะครับ J A K A ก่อนนะครับ ดูตรง A นะครับตรง A ตรง A ครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับ Q A Q A นะครับ ตรงนี้ในส่วนของ P P state แล้วก็ next state นะครับ Q A เป็นศูนย์ Q A ของ next state เป็นหนึ่งนะครับศูนย์ หนึ่งครับ พูดง่ายคือศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ หนึ่งเราก็มาดูตารางนี้นะครับ ตารางนี้ต้องจำไว้นะครับศูนย์ หนึ่งครับ จะเป็น หนึ่ง x นะครับ หนึ่ง x ก็เราก็เขียนเราก็เขียนลงไปในนะครับหนึ่ง ศูนย์นะครับ เป็น หนึ่ง x นะครับ หนึ่ง x หรือ set หรือ toggle นะครับ ตรงนี้ครับ หนึ่ง x ต่อไปครับอ่าศูนย์ หนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์ หนึ่งหัว i พอครับพอต่อไปครับ เรามาดูตรงนี้ครับ A A ก่อนนะครับ เราก็จะมาดูในช่องของ pair state แล้วก็ next state นะครับ เรามาดูของ Q A นะครับ Q A Q A ของ pair state เป็นศูนย์นะครับ ของ next state นะครับตูที่อะไรหลายห่าเลยเรามาดูส่วนของ A นะครับ ของ A J A K A ก่อนนะครับ ส่วนของตรงนี้นะครับ เรามาดูช่องนี้นะครับ pair state แล้วก็ next state นะครับ ก็คือส่วนของ Q A ครับ Q A นะครับ ตรงนี้ Q A ของ pair pair state นะครับเป็นศูนย์นะครับ Q A ของ next state นะครับเป็นหนึ่งนะครับ เป็นศูนย์ หนึ่งครับ พูดง่ายๆคือเป็นศูนย์ หนึ่งนั่นเองครับ เราก็มาดูตารางนี้ครับ เราควรจำไว้นะครับศูนย์ หนึ่งครับศูนย์ หนึ่งนะครับ ตรงกับ input J K ก็คือ หนึ่ง x นะครับ เราก็เติมเข้าไปครับ หนึ่ง x อ่า ต่อไปครับ เรามาดูช่องที่หนึ่งนะครับหนึ่ง ศูนย์ครับหนึ่ง ศูนย์ก็คือ x หนึ่งนะครับ x หนึ่งครับ ต่อไปครับช่องที่สองนะครับ ศูนย์ หนึ่งนะครับ อ่าขอไปครับศูนย์ หนึ่งถูกแล้วนะครับ ศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ หนึ่งก็เป็น หนึ่ง x นะครับ ศูนย์ หนึ่ง เป็น หนึ่ง x นะครับ ต่อไปครับช่องที่สามนะครับ หนึ่ง ศูนย์นะครับ หนึ่ง ศูนย์ ก็เป็น x หนึ่งนะครับ x หนึ่งนะครับ ต่อไปครับช่องที่สี่ครับ ศูนย์ หนึ่งครับ ก็เป็น หนึ่ง x ครับ อ่า ก็เป็น หนึ่ง x นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง x นะครับ ต่อไปเป็นช่องที่ห้านะครับ ช่องที่ห้า หนึ่ง ศูนย์นะครับ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ หนึ่ง ศูนย์ เราก็มาดูตรงนี้ครับ หนึ่ง ศูนย์ ก็คือ x หนึ่งนะครับ อ่า x หนึ่งนะครับ ถึงจุดจุดนี้นะครับ ถึงจุดนี้ ตรงนี้เราก็ให้เป็น x x x ไว้นะครับ เพราะเรานับถึงห้านะครับ นับศูนย์ถึงห้านะครับ ตรงนี้ นับศูนย์ถึงห้าครับ ต่อไปครับเรามาดูช่วงของ B นะครับ B ครับ เจ บี แล้วก็ เค บี นะครับ เราก็มาดูครับ ส่วนของ pair state นะครับ แล้วก็ next state เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ครับ คิว บี กับ คิว บี เหมือนเดิมครับ ศูนย์ ศูนย์ ครับ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ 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 นะครับ ตรงนี้นะครับ ช่องศูนย์ครับ ศูนย์ ศูนย์ ครับ เราก็มาดูตารางนี้ครับ ศูนย์ ศูนย์ ก็เป็น ศูนย์ x นะครับ ศูนย์ x J เป็นศูนย์ครับ K เป็น x นะครับ ค่อยๆไปครับ ตรวจสอบให้ดีนะครับ ต่อไปนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง x นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง x ต่อไปครับ ช่องที่สองนะครับ หนึ่ง หนึ่ง ครับ หนึ่ง หนึ่ง ตรงนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือ x ศูนย์นะครับ x ศูนย์นะครับ ต่อไปครับช่องที่สามนะครับ หนึ่ง กับศูนย์ครับ หนึ่ง ศูนย์ ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ ก็คือ x หนึ่งนะครับ x หนึ่ง นะ เราก็เติมไปครับ ต่อไปครับเป็นช่องที่สี่นะครับ นะครับ ศูนย์ กับศูนย์นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ x ครับ ช่องสุดท้ายครับ ช่องที่ห้านะครับ ศูนย์ ศูนย์ ครับ ก็เป็น ศูนย์ x นะครับ ศูนย์ x อ่า ส่วนตรงนี้ครับก็เหมือนเดิมครับ เป็น x x เพราะว่าเรานับถึงห้านะครับ ไปนะครับ เราก็มาดูช่วงของ C นะครับ เจ ซี เค ซี นะครับ อ่า ตรงนี้ครับ เรามาดูช่วงที่ศูนย์ก่อนนะครับ ช่วงนี้ อ่า P Pair state นะครับ next state เหมือนเดิมนะครับ Q คิว ซี นะครับ คิว ซี ศูนย์ ศูนย์ ครับ ศูนย์ ศูนย์ ก็เป็น ศูนย์ x นะครับ อ่า ต่อไปครับ ช่องที่หนึ่งครับ ศูนย์ ศูนย์ ครับ ก็เป็น ศูนย์ x เหมือนเดิมครับ อ่าต่อไปนะครับเป็นช่องที่สองนะครับ ช่องที่สอง ศูนย์ ศูนย์ครับ เหมือนเดิมครับก็เป็น ศูนย์ x นะครับ ศูนย์ ศูนย์ เป็น ศูนย์ x นะครับ ช่องที่สามครับ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่ง x นะครับ ต่อไปครับช่องที่สี่ครับ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หนึ่ง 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 จะเป็น x ศูนย์ นะครับ ช่องสุดท้ายนะครับ หนึ่ง ศูนย์ ครับ หนึ่ง ศูนย์ จะเป็น x หนึ่ง นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็น x x เหมือนเดิมครับ เพราะเรานับถึงห้านั่นเองครับ นี่นับถึงห้าครับ ไปครับ เราจะนำเอาส่วนของตัวนี้นะครับ มาใส่ของใส่ตาราง K-map ครับ หรือ Karnaugh map นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อลดรูปนะครับ อ่า ผมก็จะเอามาเปรียบเทียบดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ เราดูของ A ก่อนนะครับ A ก่อน K K A แล้วก็ K A นะครับ อ่า K A ช่องที่ศูนย์เป็นอะไรครับ เป็นหนึ่งนะครับ ช่องนี้เป็นหนึ่งนะครับ ช่องนี้เป็นอะไรครับ ตรงนี้เป็น x นะครับ ช่องที่สามนะครับ ช่องที่สามเป็นอะไรครับ อ่า ช่องที่สามเป็น x นะครับ ช่องที่สองครับ ช่องที่สองตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ ต่อไปครับช่องที่สี่นะครับ ช่องที่สี่ตรงนี้นะครับ K A นะครับ ช่องที่สี่เป็นหนึ่งนะครับ ที่ห้าตรงนี้ครับ ช่องที่ห้าเป็น x นะครับ ช่วงที่เจ็ดกับหกเป็น x x นะครับ เพราะว่าไม่มีนะครับ ไม่มี อ่า ต่อไปนะครับ เราก็มาดูส่วนของ K A นะครับ K A เราเติมลงไปในตาราง K-map นะครับ ช่องที่ศูนย์ครับตรงนี้ ตรงนี้เป็น x นะครับ อ่า ช่วงที่หนึ่งตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งนะครับ ช่องที่สามครับ เป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่องที่สองครับ ช่องที่สองเป็น x นะครับ ช่องที่สี่นะครับ ช่องที่สี่เป็น x ครับ อ่า ช่องที่ห้าครับ ช่องที่ห้าเป็นหนึ่งครับ หก เจ็ดเป็น x x เหมือนเดิมครับ ไปครับ จะเป็นช่วงของ B นะครับ J B K B ครับ ผมจะเติมเข้าครบทุกช่องครับ ก่อนเราจะมาหานะครับ มาหาค่านะครับ เติมให้ครบก่อนนะครับ ของ B นะครับ B ของ B J B นะครับ J B ก็คือช่องนี้นะครับ J B ช่องที่ศูนย์ครับ J B เป็นหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ อ่า J B เอาขอไปครับ J B เป็นศูนย์ครับ ตรงนี้ J B เป็นศูนย์ครับ ตรงนี้ ศูนย์ครับ เราจะใช้เป็นดอกจันนะครับ ใช้เป็นดอกจันแทนนะครับ อ่า เพื่อจะให้มันดูง่ายครับ ดูง่ายนั่นเองนะครับ ช่องที่หนึ่งครับ ช่วงที่หนึ่งครับ เป็นหนึ่งนะครับ อ่าช่องที่สองครับอ่าช่องที่สอง ช่องที่สองเป็นอะไรครับเป็น x ครับ ตรงนี้ครับช่องที่สามครับ สามก็เป็น x นะครับ เค บี ตรงนี้นะครับค่อยๆดูนะครับช่องที่สี่นะครับสี่เป็นศูนย์ครับศูนย์ก็ดอกจันเหมือนเดิมครับ ห้าครับช่วงที่ห้า เป็นศูนย์ครับดอกจันเหมือนเดิมครับตัวนี้ก็เป็น x x เหมือนเดิมครับ x x เหมือนเดิมนะครับ อ่าต่อไปครับเราก็มาดู เค บี ครับ เค บี เค บี ตรงนี้ครับตรงนี้ศูนย์ ศูนย์ครับตรงนี้ ศูนย์ ศูนย์ เค บี เป็นอะไรครับเป็น x นะครับ เค บี เป็น x นะครับ ช่วงที่หนึ่งนะครับ เค บี เป็น x ครับ อ่า ช่องที่สองครับ เค บี เป็นศูนย์นะครับ ศูนย์ก็คือดอกจันนะครับตรงนี้ช่องที่สองนะครับ ส่วนช่องที่ที่สามนะครับ เป็นหนึ่งนะครับ เค บี เป็นหนึ่งครับช่องที่สี่นะครับ เค บี เป็น x นะครับช่องที่สี่ ช่วงที่ห้านะครับ ช่องที่ห้าครับช่องที่ห้าเป็น x นะครับ อ่าช่องที่ห้าเป็น x นะครับ ตัวนี้ก็เป็น x x เหมือนเดิมนะครับ x x เหมือนเดิม ต่อไปเลยนะครับ อ่าต่อไป ช่องสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายครับก็คือ C นะครับ C เค เค ของ C นะครับ ของ flip-flop ตัว C นะครับ ดูครับเรามาดู เจ ซี ก่อนนะครับ เจ ซี ก่อน ช่วงที่หนึ่งนะครับเป็นศูนย์นะครับศูนย์อ่าช่วงที่ศูนย์เป็นศูนย์ครับตรงนี้ครับศูนย์ ศูนย์เป็นศูนย์ตรงนี้ ศูนย์เราก็ดอกจันเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ครับหนึ่ง หนึ่งเป็นศูนย์ครับดอกจันเหมือนเดิมครับ ต่อไปครับสองครับ สองเป็นเท่าไหร่เป็นสองเป็นศูนย์เหมือนเดิมครับ สามนะครับ สามเป็นหนึ่งนะครับสามเป็นหนึ่ง สี่นะครับ สี่เป็น x นะครับสี่เป็น x ห้านะครับห้าเป็น x นะครับ หกเป็น x นะครับ เจ็ดเป็น x เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปครับตัวสุดท้ายนะครับ เค ซี ครับแถวนี้นะครับ เค ซี ช่องที่ศูนย์ ศูนย์ครับเป็น x ครับ เค ซี ศูนย์ ศูนย์เป็น x ครับ ช่วงนี้ครับช่วงที่หนึ่งนะครับเป็น x นะครับ อ่าช่วงที่สองนะครับช่วงที่สองตรงนี้ครับ ที่สองตรงนี้เป็น อ่าหนึ่งศูนย์ตรงนี้ครับช่วงที่สองตรงนี้เป็น x นะครับเป็น x ช่องที่สามตรงนี้ครับเป็นอะไรครับเป็น x นะครับ ช่องที่สี่นะครับสี่ช่องที่สี่ ตรงนี้นะครับเป็นศูนย์ก็คือดอกจันนะครับ ช่องที่ห้าครับ เค ซี เป็นหนึ่งครับ ตัวนี้ก็เป็น x x เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาลดรูปนะครับ โดยใช้โดยใช้ตาราง K-map ครับหรือ Karnaugh map นะครับ หลักการการลดรูปสมการก็คือ สอง ลดเหลือสองนะครับ สี่ จะลดเหลือหนึ่ง แปด จะลดเหลือหนึ่งนะครับ โดยจะดูแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับ ของตารางนะรูปแบบ ของ K-map นะครับ เรามาดู เจ เอ ก่อนนะครับ เจ เอ นะครับตัวแรก เจ แอล นะครับ เจ เอ ตรงนี้ครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เป็นหนึ่งอยู่แล้วครับ ตรงนี้ อ่าเป็นหนึ่งอยู่แล้วครับ เพราะว่าไม่มีศูนย์ครับ ไม่มีดอกจันเป็นหนึ่งหนึ่งอยู่แล้วครับ เพราะว่าแปดจะลดเหลือหนึ่งครับ ตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นหนึ่ง เจ เอ เราได้แล้วครับ เราได้หนึ่งนะครับ เจ เอ อ่า เจ เอ เราได้หนึ่งนะครับ ต่อไปครับเรามาดู เค เอ นะครับ เค เอ เค เอ เหมือนกันเลยนะครับ เค เอ เหมือนกับ เจ เอ เลยนะครับ อ่าเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งเหมือนกันนะครับ เค เอ ก็ได้เป็นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ต่อไปครับเรามาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้เรา นี่ครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ อ่า ก่อนอื่นครับเรามาดูแนวนอนก่อนนะครับ แนวนอน นะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งของ A ของ B นะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งของ A A ตรงนี้เป็นตำแหน่งของ B นะครับ เรามาดูแนวนอนก่อนนะครับ เลขตัวไหนเหมือนกันครับ เราจะนำมาเขียนนะครับ เลขตัวไหนเหมือนกันจะนำมาเขียนนะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งกับหนึ่งเหมือนกันครับ หนึ่งอยู่ในตำแหน่งของ A นะครับ เราก็ได้ A มาแล้วครับ ตรงนี้ เราได้ A มาแล้วนะครับ ต่อไปครับเรามาดูตรงนี้แนวแนวตั้งนะครับ แนวตั้งของ C ตรงนี้ครับมันตรงกับศูนย์ครับ C ศูนย์ก็คือ C bar นั่นเองนะครับ C bar นั่นเอง เจ บี เราได้นะครับ เจ บี เราได้ A แล้วก็ C bar นะครับ ต่อไปครับเรามาดู เค บี อ่าเห็นแล้วนะครับ เห็นแล้วนะครับ ถ้าเป็นสี่ครับจะลดเหลือหนึ่งนะครับ จะลดเหลือหนึ่ง โดยตรงนี้นะครับ ตัวไหนเหมือนกันให้จับมาเขียนนะครับ โดยดูแนวนอนก่อนนะครับ แนวนอนก่อน ตรงนี้ครับหนึ่ง หนึ่งครับหนึ่ง หนึ่ง เป็นตำแหน่งของ A นะครับ เราก็ได้ A มาแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ เหมือนกันนะครับลดสี่ครับจะเหลือหนึ่ง เหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียวก็จะได้เป็น A นะครับ ก็จะได้เป็น A นั่นเองนะครับ ต่อไปครับเราดู เจ ซี เลยนะครับ เห็นไหมครับ เจ ซี ตรงในเป็นศูนย์เราไม่จะไม่ทำการ ลดรูปนะครับตรงนี้เป็นศูนย์ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับหนึ่ง หนึ่ง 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 สองครับ สองจะเหลือสองนะครับหนึ่ง หนึ่งตรงนี้ก็ เอ บี เลยครับ ต้องคิดอะไรมากครับเป็น เอ บี เลยนะครับตรงนี้ เอ บี อ่า เอ บี เลยนะครับ เค ซี เราก็ได้ เอ บี ก็นำมาเขียนนะครับ นำเขียนไว้ก่อนนะครับ ต่อไปครับ เค ซี นะครับ เค ซี ตรงไหนครับ นี่นะครับตรงนี้ เค ซี เราก็ดูตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ตัวตัวในเหมือนกันครับ A กับ A นะครับเออหนึ่งกับหนึ่งครับขอไปหนึ่งกับหนึ่งเหมือนกันครับ ตำแหน่งตรงกับ A นะครับตำแหน่งตรงกับ A นะครับ ตรงกับ A จาก สี่ จะลดเหลือเป็นหนึ่งครับ จะลดเหลือตัวเดียวก็จะได้เป็น A ตัวเดียวนะครับเพราะว่า หนึ่งกับหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ไปตรงกับตำแหน่งของ A อ่าไปตรงกับตำแหน่งของ A ก็จะได้เป็น A นะครับ เค เอ เราก็ได้ A แล้วนะครับ ต่อไปครับ เราลดรูปสมการครับโดยใช้ตาราง K-map หรือ Karnaugh map เรียบร้อยครับเราก็จะทำการไปออกแบบวงจรนะครับ โดยจะเอาอ่า นี่ครับ อ่า input นะ input ของ เจ เค ทั้งสามตัวนะครับไปเขียนในรูปแบบของวงจรที่เรา input เราหาได้แล้วครับ เจ เค ของ ไปครับเรามาดูวงจรนะครับ วงจรครับจะประกอบไปด้วยขา เจ เค Q แล้วก็ Q bar นะครับแล้วก็ขา clock นะครับขา clock ครับ clock สัญญาณ clock หรือพันนะครับจะต่อด้วยกันจะเพื่อจะให้ทำงานพร้อมกันนะครับ เพราะเป็นการนับแบบเข้าจังหวะนะครับ ส่วน output ครับจะออกตรงที่ Q นะครับเพราะว่าเป็นการนับขึ้นนะครับจะออกตรงที่ Q ทั้งสามตัว นะครับ output จะมี คิว เอ คิว บี แล้วก็ คิว ซี นะครับ ต่อไปครับเรามาดูสิ่งที่เรา ลดรูปมาเมื่อกี้นะครับสมการที่เราลดรูปมาเมื่อกี้นะครับ เรามาดูตัวแรกก่อนนะครับตัวแรก flip flop A flip flop A นะครับ ขา เจ เค เราลดได้เป็นหนึ่ง หนึ่งนะครับแล้วก็ต่อเข้าไปที่ไฟบวกห้าโวลต์ครับ หนึ่ง หนึ่ง เราต่อเข้าไปที่ไฟบวกห้าโวลต์นะครับ ต่อไปครับเรามาดูตัวที่สองครับ flip flop B นะครับ เค บี เรามาดูตรงนี้ครับ เค บี เราลดรูปได้เหลือ A คูณกับ C bar เราก็จะนำเอา NAND gate มาช่วย NAND gate เข้ามาช่วยนะครับ โดยตรงนี้ครับ A output รับ output นะครับ จาก A มานะครับตรงนี้ เข้าที่ตัว NAND gate นะครับ NAND gate C bar ตรงไหนครับ C bar C bar ก็คือตรงนี้ นะครับเราก็จะต่อถึงกันครับก็จะได้เป็น A C bar ตรงนี้ครับ นี้ ต่อไปครับขา เค บี นะครับ ขา เค บี ก็คือ A นะครับ เราก็รับจาก A มาครับ รับจากขาของ คิว เอ มาครับ มันก็ มาเข้ากับขา เค บี อ่า ก็ขา เค บี นะครับ เรามาดูตัวที่สามนะครับ ตัวที่สาม flip-flop C นะครับ ขา เจ ซี ครับ ขา เจ ซี ที่เราลดรูปมาเมื่อกี้คือ A B มันคูณกันเราก็นำเอา NAND gate มาช่วยนะครับ มาช่วยเหมือนเดิม นะครับ มาต่อเหมือนเดิมนะครับ เอ บี เราก็ เราก็ต่อขาของ B ตรงนี้ครับ B output ของ คิว บี ตรงนี้ครับ นี่ครับ เราก็ต่อมานี่นะครับ A อยู่ไหนครับ A ก็มานี่นะครับ ของ A อ่า ต่อถึงกันครับ ตรงนี้ A นะครับ ก็จะเข้ามาตัวที่ตัว NAND gate แล้วก็มาเข้าตัว เจ ซี นะครับ เข้าตัว เจ ซี นะครับ ต่อไปครับ ขาสุดท้ายนะครับก็คือ เค ซี นะครับ เค ซี เขาต่อเข้ากับ A เหมือนเดิมครับ A เหมือนกับตัว เค บี เลยนะครับ เราก็ต่อครับ นี่ครับ ตัวนี้มันเชื่อมต่อกันครับ นี้ก็มาขา A เหมือนเหมือนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม อ่า เราก็ได้วงจรนะครับ นับ ศูนย์ถึงห้า ครับ mod หกนะครับ ศูนย์ถึงห้า mod หก ต่อไปครับ เรามาดู timing diagram ครับ timing diagram timing diagram ก็เหมือนเดิมครับ ในช่วงของ clock ลงครับ อ่า output จะเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สัญญาณจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ในช่วงของ clock ลงนะครับ clock ลง เปลี่ยนแปลง ตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ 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 ก็คือ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อ่า ศูนย์ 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 หนึ่ง ครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ เพราะตรงนี้เป็นเลขฐานสองครับ เป็นการนับ การนับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ก็เป็น สอง นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ก็เป็น สาม ครับ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ก็จะเป็น สี่ นะครับ มันจะแสดงเลขออกมาจะเป็นเลข สี่ นั่นเองนะครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ก็จะเป็น ห้า ครับ พอถึง ห้า ครับ ช่วงช่วงนี้นะครับ จะกลับไป reset มานับศูนย์ใหม่นะครับ มานับศูนย์ใหม่ อ่า มานับศูนย์ใหม่ เพราะเราออกแบบนับถึง ห้า นะครับ เป็นการออกแบบนับถึง ห้า นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วงจรนับเลข synchronous mod หก นับ ศูนย์ถึงห้า แบบเข้าจังหวะนะครับ เข้าจังหวะ
Everything sucks.
ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยด้วยนะครับ
Just kidding.
ขอบคุณ ครับ
Everything is better than it used to.